สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ขาหรือว่าแม่ค้าพูดชื่อพระผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะฝากคุณลูกค้าใหม่กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะพี่ขา อ่ามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขา องค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็น ตลับเป็นตลับมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ เป็นตลับมีดหลวงพ่อเดิมเป็นกล่องยาวประมาณนี้จ้ะพี่ก็ไม่ได้ยาวมากนะคะพี่วางบนฝ่ามือก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ วางบนฝ่ามือก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะพี่ตรงข้างกล่องจะว่าเขียนว่าหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะแล้วจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจะมีแผ่นตองแปะซ้ายฝาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะแล้วก็จะมียันจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นอันนี้คือฝั่ง ใต้เออฝั่งข้างใต้จ้ะ นะคะ มียันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเปิดมาด้านในก็จะเป็นมีดค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พร้อมแผ่นทองเป็นสีผึ้งจ้ะพี่แล้วก็เหรียญพ่อเดิมจ้ะนะคะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ เหรียญพ่อเดิมแล้วก็แผ่นทอง แล้วก็เป็นมีดอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นมีดประกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพิเศษคือมีสีผึ้งแล้วก็มีตลับค่ะพี่ขานานๆจะมีมานะจ๊ะพี่จ๋านะคะเปิดปิดอย่างนี้ได้เลยค่ะพี่ขาเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะชุดนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นตลับอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็นตลับอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทาง บวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะมีเหรียญพ่อเดิมด้วยนะจ๊ะพี่นะคะจะมีเหรียญหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะมีมีดนะคะพิมพ์สีผึ้งสีเหลืองจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุมารพ่อเต๋จ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะกุมารตัวนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะเป็นกุมารจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนเล่มนี้จ้ะพี่จ๋าเล่มนี้จะเป็นมีดจ้ะ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นมีดพระขันจ้ะพี่ เป็นมีดพระขันจ้ะพี่จ๋ามีพศบอกด้วยจ้ะ มีพศบอกด้วยนะจ๊ะพี่ขานะคะถูๆไถๆให้แม่ค้าดูนะคะพี่นะคะพศอะไรเนี่ยสองสี่อะไรเนี่ยแม่ค้าตาก็ไม่ค่อยดีจ้ะพี่นะคะว่าจะไปตัดแว่นอยู่จ้ะพี่จ๋านะคะพี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่นะคะสนิมเต็มมือเลยจ้ะพี่นะคะเล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ลายใครดัง เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ เนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะคะพี่ความยาวก็จะเลยข้อมือมานะคะพี่เลยข้อมือมานะคะพี่ขานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพ่อทบจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นผ้าปิดตาเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่มาเป็นตลับอย่างนี้จ้ะหนูได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่เขียนว่าป่านจ้ะหลวงพ่อป่านจ้ะสภาพด้านในก็จะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่แล้วก็มีเขี้ยวมีตะกรุดสองดอกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่เพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะได้มาสภาพนี้ก็เอามาขายให้คุณลูกค้าสภาพที่ได้มาเลยค่ะ นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่มีสีผึ้งมีเขี้ยวเสือแล้วก็จะมีตะกรุดสองดอกจ้ะเป็นของหลวงพ่อป่านจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อพินะนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นสร้อยเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดด้านหน้าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะเส้นนี้แปดร้อยบาทพอจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ถามว่ายาวไหมยาวจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมตะกรุดเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่ตะกรุดเล็กๆอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดแอดไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เนี่ยค่ะพี่ตรงตะกิดไอ้ตรงตะกรุดเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะสร้อยเส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้ะ เป็นตะกรุดหนังไม่รู้ที่ว่าของที่ไหนความยาวจะประมาณนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะประมาณตรงกลางฝ่ามือนะจ๊ะพี่หนูเทียบให้ดูกันเลยนะคะพี่นะคะตรงกลางอ่าประมาณตรงกลางฝ่ามือจ้ะ เนี่ยค่ะเหมือนมีขนอยู่ด้วยนะคะพี่นะคะเหมือนมีขนค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าหนังอะไรนะคะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดหนังหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะ สมเด็จ สมเด็จนี้ที่ว่าเขาเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะใช่ไหม เนี่ยสมเด็จเป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะพี่ เขาเรียกว่าเป็นสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าสภาพแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่ เหรียญพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย ไม่ทราบที่ ไม่รู้ที่จ้ะพี่ วัดสแกค่ะพี่วัดสแกค่ะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าวัดสแกนะจ๊ะแม่ค้าไม่รู้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อลุงวัดท่ากระบือจ้ะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญพ่อลุงวัดท่ากระบือสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพ่อคงจ้ะพี่วัดบางกระพร้อมจ้ะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนิดนึงค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ งบน้ำอ้อยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อวงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นเสือพ่อวงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังทั้งหน้าทั้งหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดดอกเล็กๆด้านหลังค่ะพี่แล้วก็จะมีข้างหน้าด้วยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเอ้ยหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิม อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหุ้มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ รูปหล่อปู่ทวดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะพี่เป็นฉลุจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมฉลุห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อทวดจ้ะวัดช้างให้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอีกฝั่งนึงเป็นหลวงปู่ทิมอีกฝั่งนึงจะเป็นเหรียญพ่อทวดนะจ๊ะ องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่นะคะมีรอยจานจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ กะลาแกะราหูอมจันทร์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะเป็นเหรียญโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะเขาไม่ได้เขียนชื่อบอกนะคะพี่นะคะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบจ้ะพี่เป็นปิดตาชีโบจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาชีโบนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อนายจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อนายนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาจ้ะพี่เป็นเชือกขั้นอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเชือกขั้นเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะปิดตาปู่โต๊ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นขุนแผนไผ่ผาซีกจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ขุนแผนนี้สวยมากสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบห้าศตวรรษนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นปิดตาปู่นาคค่ะพี่นะน่าจะปู่นาคนะคะพี่มีรอยจานด้วยค่ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะ พิมพ์เล็กนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะกิ่งพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่ด้านหลังเป็นอย่างหลังยันอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นอ่ารูปเหมือนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นไม้แกะนะคะพี่เป็นไม้แกะรูปเหมือนปู่ทิมจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่อุ้ย พระชัยองค์เล็กจ้ะห้าร้อยบาทพอจ้ะ พระชัยองค์เล็กนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ โอเคค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ